เพื่อนๆเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ แค่เดินออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเหงื่อก็ออกเยอะมาก เปียกไปทั้งตัว หรือบางคนอาจจะมีกลิ่นรบกวนใจด้วย และยิ่งช่วงนี้นะคะ ก็เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว วันนี้หมอจะพามาเจาะลึกถึงสาเหตุที่ทำให้เหงื่อออกมากกว่าปกติค่ะ แพทย์แผนจีนนะคะ เชื่อว่าเหงื่อเนี่ยเป็นของเหลวจากหัวใจค่ะ ถ้าหัวใจไม่แข็งแรงก็จะทำให้เรามีเหงื่อออกมากกว่าปกติ หรือเหงื่อมีลักษณะเย็นได้ หรืออาจจะเกิดจากความไม่สมดุลอื่นๆได้ค่ะ เช่น ถ้าร่างกายมีความร้อนชื้นสะสม หรือข้างในมีความร้อนในมาก ก็จะทำให้เหงื่อออกมากแถมมีกลิ่นตัวได้ค่ะ หรือเกิดจากปอดพร่องม้ามพร่องนะคะ ก็ทำให้เหงื่อออกมากได้เช่นกัน หรือบางคนที่มีเหงื่อออกในช่วงเวลากลางคืนหรือตอนที่เรานอนเนี่ยก็แปลว่าข้างในร่างกายมีภาวะหยินพร่องค่ะ อยากจะให้ทุกๆคนปรับพฤติกรรมบางอย่างนะคะ เช่นหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัด ของมันของทอดหรือผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากนมวัวนะคะ เพราะว่าอาหารเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายเกิดเป็นความร้อนหรือความชื้นสะสมเพิ่มได้ ก็จะยิ่งทำให้อาการเหงื่อเนี่ยมันมากขึ้นได้ค่ะ แล้วก็แนะนำให้เข้านอนหรือว่านอนก่อนช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มค่ะ เนื่องจากว่าตับของเราจะได้ขับของเสียขับพิษต่างๆออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ ลองสังเกตร่างกายกันดูนะคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วลองปรับพฤติกรรมตามหลักแพทย์แผนจีนดู ถ้าใครอยากจะรู้ลึกมากกว่านี้ก็สามารถเข้ามาให้แพทย์แผนจีนตรวจแมะเพื่อวินิจฉัยเป็นรายบุคคลได้ค่ะ
กุยลิ้มฮึ้ง ชื่อนี้ยิ่งรู้จักยิ่งสุขภาพดีค่ะ